ปฏิจจสมุปบาทกับกฎอิทัปปัจจยตานี่เป็นกฎอันเดียวกันหรือเปล่าครับ
ถ้าจะเรียกว่าเป็นกฎอันเดียวก็ได้ เพราะว่าทั้งปฏิจจสมุปบาทและอิทัปปัจจยตาก็คือกฎแห่งเหตุและผล ที่จะอธิบายให้ทราบว่าอะไรอาศัยอะไรแล้วมันเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมา อะไรเป็นเหตุปัจจัยอะไรจึงเป็นผลอย่างนี้ขึ้นมา หรือผลที่เกิดขึ้นมันมาจากเหตุปัจจัยอะไร เพราะฉะนั้นก็เป็นกฎอันเดียวกัน เพียงแต่เรียกชื่อต่างกันก็เพื่อว่าเมื่อพูดถึงเหตุปัจจัยภายนอก เหตุปัจจัยภายนอก รวมทั้งที่เกิดเฉพาะกายเนี่ย โดยไม่เกี่ยวข้องกับใจ
ครับ
คือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้สึก เราจะเรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตา เหมือนอย่างเช่นเป็นต้นว่า เรานั่งรถไปแล้วก็รถเกิดชนกัน แล้วก็แขนหัก นี่ก็เรียกว่า เพราะว่ารถมันชนกันเป็นเหตุปัจจัย แขนจึงหัก แต่ถ้าจะย้อนไปหาเหตุปัจจัยก่อนนั้นทำไมรถมันถึงต้องชนกันล่ะ
ขับเร็ว
เพราะขับเร็ว
ประมาท
ประมาททำไม คนขับรถจึงขับเร็วเพราะประมาท ย้อนขึ้นไปอีก เพราะว่าไอ้ขับรถเร็วประมาทนั่นเป็นผลนะตอนนี้ทีนี้ย้อนเข้าไปหาเหตุทำไมล่ะ
ครับอะฮะ
เพราะอะไร ก็เพราะขาดสติ
อะฮะครับ
เพราะขาดสติ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าถนนลื่น ฝนตก หรือว่าคนทำน้ำมันหกเอาไว้ รถก็ลื่น จึงเบรกรถไม่ทันอะไรเงี้ย นี่มันเป็นเหตุปัจจัยกัน นี่แล้วก็ผลก็คือว่าแขนหัก แต่ทีนี้ถ้าแขนหัก แล้วก็เจ้าของแขนนั่นน่ะที่สมมุติกันว่าเป็นเจ้าของแขน มันหักมันก็หักแต่แขน คือมันแสดงถึงสภาวะของทุกขังของแขน ที่มันทนอยู่ไม่ได้ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยอีกไหม
ครับอะฮะ
นี่เห็นไหมอิทัปปัจจยตากับ กฎของไตรลักษณ์เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกัน หรือพูดง่ายๆเนี่ยอาจจะบอกว่ากฎไตรลักษณ์เนี่ยมันก็เนื่องจากอิทัปปัจจยตา เพราะฉะนั้นกฎอิทัปปัจจยตาจึงเป็นกฎที่ครอบคลุมกฎ ทุกอย่างหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นเรื่องของกฎอิทัปปัจจยตา ถ้าใจของผู้ที่สมมุติว่าเป็นเจ้าของแขนไม่รู้สึกเป็นทุกข์ ไม่รู้สึกเป็นทุกข์ว่าโอ๊ยตายแขนเราหักแล้ว แล้วก็นี่เราจะต้องเจ็บอยู่อีกกี่วัน แขนจะคอกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
มันจะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเหมือนเดิม มันจะใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น มันก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่ามันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย แล้วเราก็เรียกว่านี่เป็นกฎอิทัปปัจจยตา แต่ถ้าหากว่าในขณะนั้น จิตข้างในคือความรู้สึกข้างในของคนนั้น มีความรู้สึกว่า โอ้ยแขนของฉันหักแล้ว
อืม
ใจก็ตกเศร้าหมอง รู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกไม่สบายใจเลย แล้วก็รู้สึกวิตกกังวลอะไรต่างๆไปสารพัด นี่เราจะเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาท